ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
สร้างเสริมเติมความรู้ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยอาจารย์นุชนาถ ศิริอังกูร
สวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังรายการทบทวนวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นมัธยมต้นทุกท่าน วันนี้เราก็คงจะต้องพูดกันถึงเรื่องของการใช้ article ต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงกฎเกณฑ์ในการใช้ article มาถึง 7 ข้อด้วยกันสำหรับวันนี้เราก็คงจะมาต่อกันที่กฎเกณฑ์ข้อที่ 8 นะคะสำหรับกฎเกณฑ์ข้อที่ 8 นั้นนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของ adjective ที่นำมาใช้เป็นคำนามว่า ถ้าหากเราต้องการจะเปลี่ยน adjective ให้เป็นคำนามนะคะ เราก็จะนำคำว่า the มาวางข้างหน้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า adjective ทุกตัวสามารถจะทำมาเป็นคำนามได้โดยการนำคำว่า the มาวางข้างหน้านะคะ จะมีเฉพาะคำเท่านั้น แล้วก็เป็นคำที่ใช้กันบ่อยๆ ทุกคนก็รู้จัก เช่นคำว่า the rich ซึ่งจะหมายถึงคนรวย the poor หมายถึงคนจนนะคะ และเราก็จะต้องจำไว้ด้วยว่าคำว่า the rich หรือ the poor ที่เกิดขึ้นจาก adjective นี้ เมื่อนำมาใช้เป็นคำนามแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นคำนามที่เป็นรูปพหูพจน์ ไม่ใช่เอกพจน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่า the rich are always welcome หมายความว่าคนรวยนั้นก็มักจะเป็นที่ต้อนรับนะคะ หรือเราอาจจะบอกว่า Miss Universe always likes to help the poor นางงามจักรวาลก็มักจะชอบที่จะช่วยเหลือเด็ก หรือว่าช่วยเหลือคนจน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่เข้าใจนะคะว่า เวลาที่เราเอา adjective คำว่า rich คำว่า poor มาใช้ โดยเติมคำว่า the ลงไปข้างหน้านั้น adjective ตัวนี้ก็จะกลายเป็นคำนาม นั่นก็คือการนำเอา article คำว่า the มาวางข้างหน้า adjective แล้วกลายเป็นคำนามนะคะ ต่อไปเราพูดถึงกฎเกณฑ์ข้อที่ 9 นะคะ ในการพูดถึงเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำคำนามมาใช้ในฐานะที่เป็นนามซ้อน นั่นก็คือนามซ้อนนาม หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น noun apposition นะคะ นั่นก็คือว่าเวลาที่เรากล่าวชื่อใครขึ้นมาสักคนหนึ่ง แล้วเราต้องการจะกล่าวถึงเขาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมายความว่าจะต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเขาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะกล่าวชื่อของเขาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็มีคำอธิบายนะคะข้างหลังเราจะนำคำว่า the มาวางไว้ข้างหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น สุนทรภู่ The great poet of Thailand died a long time ago. สุนทรภู่ comma the great poet of Thailand died a long time ago. สุนทรภู่กวีเอกของไทยนั้นตายไปนานมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคำว่า the great นั้นนะคะ ก็คือการนำเอาคำว่า the มาวางไว้ข้างหน้า adjective คือคำว่า the great และคำนี้ก็มาขยายคำว่า poet นะคะ และทั้งหมดนี้ก็ไปขยายคำว่าสุนทรภู่ซึ่งเป็นคำนาม ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่านามซ้อนนาม นั่นก็คือเป็น noun apposition นะคะคราวนี้เวลาที่เราจะพูดถึงกฎอย่างนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีอีกมากมายหลายกฎนะคะ แต่กฎข้อ 10เนี่ยนะคะเป็นกฎที่เราคงจะต้องท่องจำเพราะว่าไม่มีทางอื่นเลย นอกจากจะต้องจำไว้เลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราจะใช้สำนวนต่อไปนี้ ซึ่งมีคำว่า the อยู่เนี่ยนะคะ เราจะต้องใช้อย่างนี้เสมอนะคะ นั่นก็คือคำว่า at the end ก็แปลว่าในที่สุดนะคะ หรือเมื่อกับ in the end in the morning เราจะใช้คำว่า in นะคะ วางข้างหน้า the morning คำว่า make the bed ก็คือทำเตียงหรือเก็บที่นอนนั่นเอง Tell the truth บอกความจริง At the present time ในปัจจุบัน หรือว่าณปัจจุบัน In the afternoon ในช่วงตอนบ่าย Clear the table ก็คือเก็บโต๊ะ In the beginning หรือ at the beginning นั่นก็คือในตอนต้น อีกสำนวนก็คือ wash the dishes wash the dishes นั่นก็คือล้างจาน ก็จะเห็นว่าสำนวนเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันจะมีคำว่า the ใช้อยู่นะคะ วางไว้ข้างหน้าคำนาม เพราะฉะนั้นคงจะต้องท่องจำ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งถามกันว่า อันนี้จะใช้อย่างไร เพราะว่าถ้าจำไปแล้ว โอกาสในการที่เราจะใช้ถูกเนี่ยนะคะ มันก็จะมีมาก แล้วก็เราก็จะไม่ต้องมานั่งเป็นปัญหาถามว่าทำไมจึงต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้จำไปเลยนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ article นะคะ ที่เป็นเรื่องที่ต้องจดจำอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของการนำเอาคำนามต่างๆ ที่ไม่ต้องใช้ article เลยนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการไม่ต้องใช้ article นะคะ ในคำนามต่างๆ เรามาดูกันสิคะว่า เราสามารถจะนำกฎเกณฑ์ในเรื่องของการที่ไม่ต้องใช้ article สำหรับคำเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะคะกฎข้อ1นะคะสำหรับเรื่องของการที่ไม่ต้องใช้ article ก็คือว่า เราจะไม่ใช้ article a and the กับคำที่เรากล่าวขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีส่วนขยายของคำหลังจากคำที่กล่าวมานั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I like drinking coffee and tea at the same time. ฉันชอบดื่มทั้งน้ำชาและกาแฟในขณะเดียวกัน เราจะเห็นว่าคำว่า coffee แล้วก็ tea นั้น เป็นคำที่กล่าวขึ้นมาลอยๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นกาแฟยี่ห้ออะไร ชายี่ห้ออะไรทำนองนี้นะคะ เพราะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นการกล่าวขึ้นโดยที่ไม่ต้องมี article นำหน้านะคะ หรือเราอาจจะพูดอีกประโยคนึงว่า We can't live without water. We can't live without water. เราจะอยู่ไม่ได้ เราจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ถ้าหากว่าไม่มีน้ำคำว่าน้ำนี่ก็เหมือนกันนะคะ เรากล่าวถึงน้ำทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่น้ำอะไรเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นคำว่า water ก็ไม่ต้องมี the นะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เราจะพูดถึงคำนามนะคะ ที่เป็น abstract noun ซึ่งในภาษาไทยเราเรียกว่านามธรรมสำหรับนามธรรมนั้น เราจะสังเกตว่ามันจะมีคำว่าความหรือการอยู่ข้างหน้าเสมอ ยกตัวอย่างเช่น เราจะพูดถึงความรัก นั่นคือคำว่า love เราจะพูดถึงความเร็ว นั่นคือคำว่า speed เราจะพูดถึงความศรัทธาหรือความเชื่อ นั่นคือ faith เราจะพูดถึงการกิน นั่นก็คือคำว่า eating เราจะเห็นว่าคำลงท้ายนั้นมันอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องลงท้ายด้วย ness เสมอไปนะคะสรุปแล้วคำอะไรก็ตามที่แปลเป็นไทยว่าการหรือความคำเหล่านั้นจะอยู่ในกลุ่ม abstract noun และกลุ่ม abstract noun นี้ก็ไม่ต้องมี article นำหน้านะคะ ต่อไปนะคะในข้อ 3 เราจะพูดถึงในเรื่องของวิชาการนะคะ อย่างเช่นเรื่องของภาษา เรื่องของวิชาต่างๆ เช่น อังกฤษนะคะเราไม่ต้องพูด the English เราจะพูดถึง English แล้วก็จะหมายถึงวิชาภาษาอังกฤษ Economics หมายถึงเศรษฐศาสตร์อะไรทำนองนี้นะคะคำเหล่านี้ก็ไม่ต้องมี article นำหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น I study English at home every day เราจะเห็นว่าคำว่า English นี้เราจะกล่าวถึงมันนะคะ โดยลอยๆ ว่าเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะพูดถึงมันในลักษณะที่เป็นภาษาอังกฤษที่จำเพาะเจาะจงนะคะ เราก็อาจจะต้องนำ the มาวางไว้ข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่น I know the English language school well. I know the English language school well. เราจะเห็นว่าในที่นี้คำว่า the วางไว้หน้า English Language School ซึ่งหมายความถึงโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแห่งนั้น นั่นคือคำว่า the ในที่นี้ไปเน้นคำว่า English นะคะให้เป็นที่จำเพาะเจาะจงรู้ไปเลยว่า เราหมายถึงโรงเรียนสอนภาษาแห่งนั้น ไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่อื่นโดยทั่ว ๆ ไป นะคะ ต่อไปในข้อ 4 นะคะ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของดนตรี เราพูดถึงเรื่องของเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นจากการนำเอาอวัยวะในร่างกายไปทำให้เกิดเสียงนะคะ เช่นการดีดสีตีเป่าอะไรทำนองนี้นะคะ เวลาที่เราพูดถึงดนตรีเหล่านั้นนะคะ หรือเครื่องดนตรีเหล่านั้น เราจะไม่ต้องใช้ article นำหน้าเลยนะคะ เช่นคำว่า piano violin drum นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงมันนะคะ ในฐานะที่เป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งนะคะที่เราหมายถึงเรารู้ว่าชิ้นนั้นมันคืออะไร เราก็จะต้องนำคำว่า the มาวางไว้ข้างหน้า เช่น I have the guitar at home. I have the guitar at home นั่นคือคำว่ากีตาร์ในที่นี้นะคะ ก็จะหมายถึงกีตาร์ของเรา อันที่เราหมายถึงไม่ใช่กีตาร์โดยทั่ว ๆ ไป เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องดนตรีนั้นก็สรุปได้ว่า ถ้าหากกล่าวถึงเครื่องดนตรีทั่ว ๆ ไป เราจะไม่มีการใช้ article มานำหน้า แต่ถ้าหากว่าเรากล่าวถึงเครื่องดนตรีจำเพาะเจาะจงลงไปนะคะ เราก็จะใช้ the นำหน้า ซึ่งกฎเกณฑ์นี้นะคะ ก็ใช้เช่นเดียวกันกับเรื่องของกีฬา เช่น ถ้าเราจะพูดถึงกีฬาฟุตบอลนะคะ เราก็บอกฟุตบอล บาสเกตบอลก็บาสเกตบอลนะคะ ซึ่งก็หมายถึงการกล่าวถึงกีฬาทั่ว ๆ ไปธรรมดาธรรมดา เราก็ไม่ต้องใช้ article นำหน้านะคะ เช่น I like playing football with friends. I like playing football with my friends. นะคะฉันชอบเล่นกีฬากับเพื่อนๆ เราจะเห็นว่าคำว่าฟุตบอลนี้ไม่มีคำว่า the มาวางไว้ข้างหน้าเลยนะคะ หรือ I play ping pong every day. I play ping pong every day. ทั้งสองนี้ก็เป็นการกล่าวถึงกีฬาคือปิงปองแล้วก็ฟุตบอลขึ้นมาโดยทั่ว ๆ ไป แต่พอเราเอาคำนี้นะคะมาใช้เป็นรูป adjective คือเอามันมาวางไว้ข้างหน้าคำนามคำเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะกลายเป็น adjective และเราก็จำเป็นจะต้องเอา the มาวางไว้ข้างหน้านะคะยกตัวอย่างเช่น Would you like to go to the football match with me today? Would you like to go to the football match with me today? คุณอยากจะไปดูการแข่งขันฟุตบอลกับฉันวันนี้ไหม เราจะเห็นว่าคำว่า football มาวางไว้ข้างหน้าคำว่า match นะคะซึ่งหมายถึงการแข่งขันฟุตบอล เพราะนั้นจึงต้องมีคำว่า the วางไว้ข้างหน้า คงจะพอเห็นถึงความแตกต่างนะคะว่า เวลาที่เราใช้ the หรือไม่ใช้ the นั้น มันมีความแตกต่างกันอย่างไร เอาละค่ะคราวนี้เรามาถึงกฎอีกข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการใช้วันนะคะ เดือน ปี เราจะเห็นว่าชื่อของวันเดือนเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ต้องมี the นำหน้านะคะ อย่างเช่นเราพูดถึง Sunday Monday Tuesday เราก็ต้องไม่มี a and the อยู่ข้างหน้านะคะ เดือนก็เหมือนกัน January February ไม่มีนะคะ มื้ออาหาร เวลาที่เราพูดถึงมื้ออาหารนะคะ เช่นเราพูดถึง breakfast พูดถึง lunch พูดถึง brunch พูดถึง dinner นะคะ ก็ไม่ต้องมี article นำหน้า พูดถึง มื้ออาหารนี้คงจะมีคำศัพท์ตัวหนึ่งซึ่งถ้าหากว่ายังมีใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ก็จะอธิบายอีกนิดนึง นั่นคือคำว่า brunch นะคะ B R U N C H brunch คำว่า brunch นั้นก็จะหมายถึงมื้ออาหารที่ประกอบด้วย lunch แล้วก็ breakfast มารวมกันนะคะ นั่นคือคนที่ตื่นสายนะคะ มาทานควบระหว่างมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงเข้าด้วยกันประมาณสัก 10โมงครึ่งอะไรทำนองนี้นะคะ เขาเรียกว่าทานมื้อ brunch นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ skip เขาก็จะไม่ทาน lunch ก็จะไปดินเนอร์เลยนะคะ ในเรื่องของฤดูกาลนะคะ เวลาเราพูดถึง summer winter rainy season fall autumn เหล่านี้เราก็ไม่ต้องใช้ article นะคะ ในเรื่องของลัทธิตัวอย่างเช่น ลัทธิคอมมิวนิสต์เราเรียก communism ก็ไม่ต้องมี the นำหน้า ในเรื่องของศาสนา เช่นเราจะพูดถึง Buddhism คือศาสนาพุทธเห็นไหมคะ เราก็ไม่ต้องมีคำว่า the นำหน้ากฎข้อต่อไปนะคะ เวลาที่เราพูดถึงชื่อของรัฐต่างๆ เช่นในสหรัฐอเมริกานะคะจะมีชื่อรัฐต่างๆ เราก็จะพูดถึงชื่อรัฐนั้นๆ ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมี the นำหน้า เรื่องของทวีป ทวีปเอเชีย แอฟริกา อเมริกา ทั้งหลายแหล่ก็ไม่ต้องมี the นำหน้านะคะ เรื่องของจังหวัดก็เหมือนกัน เราจะใช้คำว่า province เช่นสมมุติเราจะพูดถึงจังหวัดสงขลา เราก็บอกว่าสงขลา province เชียงใหม่ province เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ the นำหน้านะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของชื่อเมืองหลวงนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ชื่อของหมู่บ้านก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้นะคะก็ไม่ต้องการ article จากนี้นะคะ เวลาที่เรากล่าวถึงคำนามนะคะที่เป็นพหูพจน์ที่กล่าวขึ้นลอยๆ โดยที่ไม่ต้องมีคำอื่นมาตามข้างหลังหรือว่ามาอธิบายนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่า birds fly in the sky birds fly in the sky เราจะหมายถึงนกที่บินอยู่บนท้องฟ้า เราจะหมายถึงนกหลาย ๆ ตัวที่บินอยู่บนท้องฟ้านะคะก็ไม่ต้องพูด the เพราะเราไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นนกฝูงไหนหรืออะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะจะเป็นนกโดยทั่ว ๆ ไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องมี article นะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ใด ๆ ก็ตามที่ไม่ต้องการ
ที่นี่
article มานำหน้านะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
แต่จะมีข้อแม้อยู่นิดเดียวนะคะก็คือเรื่องของการใช้ชื่อคน
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา
ยกตัวอย่างเช่น เราพูดถึงคนหรือครอบครัวที่ใช้นามสกุลเดียวกันนะคะ
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
เราก็จะเอา the มาวางไว้ข้างหน้าครอบครัวนั้นๆนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่า the Bush is very rich เราก็หมายถึงตระกูลบุชนั้นมั่งคั่งมากนั้นทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเอาใจใส่ในเรื่องของการที่จะ เอามาเขียนว่า กลุ่มไหนบ้างที่ใช้ article กลุ่มไหนที่ไม่ใช้ article นะคะ และต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนต้องท่องจำนะคะ ต้องท่องจำให้ขึ้นใจ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องใช้อยู่เสมอ แล้วก็ใช้ผิดไม่ได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือว่าขอให้จำไว้เลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าคำนามมีคำเหล่านี้อยู่ข้างหน้านะคะ ก็ไม่ต้องใช้ article นั่นก็คือคำว่า this, these, those, that นะคะ mine, your, our, his, her, their, its, much, many, some, few, an, kind of, sort of, class of, type of, variety of, species of เราจะเห็นนะคะว่าคำเหล่านี้เนี่ย เวลาที่มันไปอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะ ไม่ต้องมี the วางไว้ข้างหน้าอีก และทุกครั้งที่ใช้ก็ขอให้จำกฎเกณฑ์นี้เพราะหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำยังไงดี เวลาเขียนประโยคนะคะเป็นคำนามมันน่าจะมี article แต่ถ้าหากว่าเห็นคำเหล่านี้อยู่ข้างหน้าแล้วแล้วก็เราใช้คำนี้แทนไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมี article นะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราพูดถึงคำนามสองคำนามนะคะ ที่เป็นคำประเภทเดียวกัน แล้วก็เป็นคำนามที่นับได้ เราก็จะใช้ article เฉพาะกับคำนามตัวแรกเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น bring me a knife and spoon bring me a knife and spoon เพราะฉะนั้นเราจะเห็นคำว่า a ซึ่งเป็น article นั้น วางอยู่หน้าคำว่า knife แล้วก็ spoon นั้นก็ไม่ต้องมี a นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของ article นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วก็ใช้ article ได้ถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่จะต้องท่องจำนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องท่องจำนะคะ แล้วก็พยายามจำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็ มีโอกาสที่จะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ก็อ่านให้มากๆ เพื่อจะได้เห็นตัวอย่างที่ใช้ในชีวิตจริงให้มากขึ้น แล้วเราจะได้ copy นะคะเจ้าของภาษาเขานั้นมาใช้ให้ถูกต้อง แล้วในการเขียนนะคะ เราจะได้มีความมั่นใจยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เราเขียนนั้นถูกต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องจบเรื่องของ article นะคะ สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เราจะเอาเรื่องของ pronoun นะคะมาพูดกัน เวลาที่เราพูดกันถึงเรื่องของ pronoun เนี่ยนะคะเราต้องนึกถึงคำ noun ไว้ให้ดี เพราะ noun ในภาษาอังกฤษนั้นหมายถึงคำนาม และ pronoun นั้นก็หมายถึงสรรพนาม คำสรรพนามนั้นก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม ดังนั้นไม่ว่าคำนามจะเอาไปใช้อย่างไรคำสรรพนามก็เอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนมีความเข้าใจอย่างนี้แล้ว ในการที่จะทำความรู้จักกับ pronoun นั้นก็คงจะไม่ยากเย็นอะไรนะคะ เวลาที่เราพูดถึงคำสรรพนามนะคะ เราก็จะต้อง นึกถึงว่าคำสรรพนามนั้นน่ะมันถูกแบ่งออกเป็นมากมายหลายชนิดด้วยกัน อย่างน้อยที่สุดนะคะต้องจำไว้เลยว่าคำสรรพนามนั้นถูกแบ่งออกเป็น 8 ชนิดด้วยกันนะคะคำสรรพนามแบ่งออกเป็น 8 ชนิดด้วยกัน เราจะมาดูด้วยกันทีละชนิดนะคะว่าคำสรรพนามนั้นนะคะมีชนิดอะไรบ้าง ชนิดที่1นะคะคำสรรพนามประเภทที่1เราเรียกว่า personal pronoun หรือว่าบุรุษสรรพนาม สำหรับบุรุษสรรพนามนั้นนะคะ ก็หมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนชื่อในการเรียกนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้พูด ซึ่งถือว่าเป็นบุรุษที่1ผู้ฟังซึ่งถือเป็นบุรุษที่2แล้วก็ผู้ที่ถูกพูดถึงถือว่าเป็นบุรุษที่3ดังนั้น บุรุษสรรพนามนี้นะคะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง บุรุษสรรพนามนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น2พจน์ด้วยกันนั่นก็คือเอกพจน์และพหูพจน์ทุกคนคงจะเข้าใจนะคะว่าเมื่อเรากล่าวถึงเอกพจน์เราก็หมายถึง1นะคะเป็นจำนวน1นั่นก็คือ1คนเท่านั้นและเมื่อเป็นพหูพจน์ก็หมายความว่า2คนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใน สองพจน์นี้คือเอกพจน์และพหูพจน์นี้เราก็จะ กล่าวถึงทั้ง3บุรุษคือบุรุษที่1บุรุษที่2และบุรุษที่3หมายถึงผู้พูดผู้ฟังและผู้ถูกพูดถึงอย่างที่ได้กล่าวเมื่อกี้นะคะ เรามาดูกันซิว่าทุกคนยังพอจำได้ไหมว่า บุรุษที่1เนี่ย เราหมายถึงอะไรบ้างทบทวนความจำนะคะ บุรุษที่1 I เป็นรูปเอกพจน์ we เป็นรูปพหูพจน์ บุรุษที่2 you เป็นรูปเอกพจน์ แล้ว you ก็เป็นรูปพหูพจน์เหมือนกัน บุรุษที่3นะคะได้แก่ he she it และก็ they นะคะ they นั้นเป็นรูปพหูพจน์ของบุรุษที่3เพราะฉะนั้นทุกคนก็จำได้นะคะว่าในเรื่องของบุรุษที่1นั้นมีอยู่7ตัวด้วยกันคือ I you we they he she it นะคะ I you we they he she it นะคะมี I you มี he she it เป็นรูปเอกพจน์นะคะแล้วก็ we กับ they เป็นรูปพหูพจน์ ในบรรดา pronoun ทั้ง 7 ตัวเนี่ยนะคะพอเวลาเราเปลี่ยนหน้าที่คือเมื่อกี้นี้เราให้มันเป็น subject ของประโยคนะคะพอเราเปลี่ยนหน้าที่มาเป็น object ของประโยคหรือว่าเอามาเป็น object ของ verb หรือว่า preposition นั้นเราก็จะเปลี่ยนรูปอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ I you we they he she it ก็ต้องเปลี่ยนรูปเป็น I ก็กลายเป็น me you ยังคงเป็น you อยู่ we เป็น us they เป็น them he เป็น him she เป็น her it เป็น it นะคะซึ่งถือว่าเป็นรูปที่สองเพราะฉะนั้นก็คงจะนึกภาพออกนะคะว่าขณะนี้ดิฉันกำลังพยายามที่จะให้ทุกคนนั้นรื้อฟื้นความทรงจำในเรื่องของรูปต่างๆของคำสรรพนามรูปที่ 1 I you we they he she it รูปที่ 2 me you us them him her it นะคะเพราะนั้นนั่นก็คือรูปที่แสดงความเป็นกรรม เรื่องนี้ไม่มีทางเลี่ยงเลยที่เราจะไม่จำนะคะไม่มีทางเลี่ยงที่เราจะต้องท่องให้จำให้คล่องเพราะถ้าหากไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะใช้ภาษาอังกฤษผิดไปตลอดเพราะว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้คำสรรพนามแทนคำนามที่เราจะกล่าวถึงให้ได้เราต้องรู้ว่าคำนามที่เราพูดถึงนั้นเป็นบุรุษที่หนึ่งคือผู้พูดบุรุษที่สองผู้ที่ฟังหรือบุรุษที่สามคือผู้ที่พูดถึงอันนี้จำเป็นที่จะต้องรู้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะพูดถึงคำสรรพนามในรูปที่3ก็คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะเวลาเราพูดถึงคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนั้นเราก็จะยังคงยึดสรรพนามบุรุษที่1เป็นหลักนะคะนั่นก็คือ I ก็เปลี่ยนเป็น my you ก็เปลี่ยนเป็น your we ก็เปลี่ยนเป็น our they ก็เปลี่ยนเป็น their he เปลี่ยนเป็น his she เปลี่ยนเป็น her แล้วก็ it ก็เปลี่ยนเป็น its เพราะนั้นคำสรรพนามอันนี้นะคะก็จะแสดงความเป็นเจ้าของได้โดยการเอาไปวางไว้ข้างหน้าคำนามนะคะอันนี้ก็จะเปลี่ยนหน้าที่กลายไปทำหน้าที่เป็น adjective ซึ่งเรื่องนี้เราจะพูดกันต่อไปขณะนี้เรากำลังพูดกันถึงฟอร์มหรือรูปร่างของคำสรรพนามเท่านั้นว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะเวลาที่เราพูดถึงคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนี้เราต้องจำไว้นะคะว่า ถ้าหากว่าเราทำได้นะคะ เราลองนึกถึงคำขึ้นมาสักคำหนึ่ง แล้วเรานำเอาคำทั้ง 7เนี่ยนะคะมาเปลี่ยนรูปต่างๆเนี่ยให้แสดงความเป็นเจ้าของยกตัวอย่างเช่นคำว่า heart ที่แปลว่าหัวใจนะคะ เราลองเอาคำสรรพนามทั้ง 7 ที่เรารู้จักนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ I มาเลย เมื่อ I นะคะมาแสดงความเป็นเจ้าของ I ก็ต้องเปลี่ยนเป็น my ใช่ไหมคะ มาเจอกับคำว่า heart ก็เป็น my heart you ก็กลายเป็น your heart we ก็กลายเป็น our heart they กลายเป็น their heart he กลายเป็น his heart she เปลี่ยนเป็น her heart แล้วก็ it กลายเป็น its heart ดังนั้นวิธีที่จะทำให้ทุกคนจำได้อย่างขึ้นใจก็คือ การหาคำนามมาหนึ่งคำแล้วก็พยายามที่จะท่องนะคะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ I มาเลยจนกระทั่งถึง it 7 ตัวทุกครั้ง เราก็จะสามารถจำได้แม่นๆ แล้วก็ทุกครั้งที่เราจะต้องใช้คำสรรพนามแทนคำอะไร เราก็จะไม่ลืมว่าเมื่อไหร่เราจะใช้ your เมื่อไหร่จะใช้ our เมื่อไหร่จะใช้ their เมื่อไหร่จะใช้ his เมื่อไหร่จะใช้ her นะคะ ลักษณะอันนี้นะคะ เวลามาใช้แล้ว แทนที่มันจะมีชื่อเรียกว่า pronoun มันกลับถูกเรียกว่าเป็น possessive adjective อันนี้ขอให้ทำความเข้าใจนะคะว่ารูปของมันนั้นเป็นคำนามนะคะแต่ว่าเวลาไปใช้แล้วหน้าที่ของมันกลายเป็น possessive adjective หรือคำ adjective ที่แสดงความเป็นเจ้าของ เพราะว่ามันต้องมีคำนามมาตามหลังมันนะคะ คราวนี้มาพูดถึงอีกรูปหนึ่งของ pronoun นะคะ นั่นก็คือรูปของ possessive pronoun ทำความเข้าใจระหว่างคำว่า possessive pronoun แล้วก็ possessive adjective ให้ดีนะคะ เพราะว่าสองตัวนี้อาจจะทำให้สับสนได้ เป็นที่น่าเสียดายมาก ๆ เลยค่ะว่า เวลาของเราหมดซะแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะอธิบายเรื่องนี้ ภายในเวลาอันจำกัดนี้คงจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอถือโอกาสยกเรื่องนี้ไปอธิบายให้ฟังในคราวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นคราวหน้าอย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็เตรียมกระดาษปากกาในการที่จะจดอะไรไว้บ้างก็อาจจะจำได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.